โดยโดยก่อนอื่นก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีเนาะสบายดีพี่น้องป้องปายหมดสุขุสุคนเด้อเนาะโดยมื้อนี้บ่มีหยังหลายเนาะเป็ดสิชวนทุกคนมากินข้าวเปียกเนาะพี่น้องข้าวเปียกต้มเองเนาะก๋วยจั๊บญวนนั่นเองเนาะก็บ่มีหยังหลายดอกเนาะตอนก็บ่หลายปานใดเนาะมีพอใส่พอกินพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> ข้าวเปียกเนาะต้มเรียบร้อยแล้วเนาะมื้อนี้ก็สิเริ่มเนาะสิปรุงเลยเนาะโดยกินข้าวเปียกอยู่บ้านค่อยแล้วแม่นว่าปรุงเด้พี่น้องอ่าเคยมาบ่มาเที่ยวลาวฮ้านเฝอฮ้านข้าวเปียกเพิ่นจะมีเครื่องปรุงให้ปรุงนะฮ้านเฝอมีน้ำปลาซีอิ๊วเนาะแล้วก็มีอ่าซอสอ่าหมักเผ็ดนะซอสหมักเล่นเนาะเราก็ต้องใส่เอออันนี้เอกลักษณ์บ้านข่อยเด้โอ้ตายข่อยลืมหมักนาวบ่จักนี่โอ้ยหมักนาวอยู่ไสเนาะสร้างเทาะบ่ใส่แล้วก็ใส่หมักเผ็ดเรียบร้อยแล้วเนาะสิมีแต่สิปรุงแล้วก็กินแล้วแหละเนาะปรุงแล้วเด้พริกถอกพริกไทยหยังใส่ครบหมดแล้วเหลือแต่มาปรุงอันนี้ซื่อๆน้ำมันเป็นน้ำต้มไก่พี่น้องน้ำต้มมันนี่นะน้ำซุปนี่นะแต่ว่าไก่หันกินหมดแล้วแต่เมื่อคืนนี้เนาะ <laughs> น้ำต้มไก่ต้มหมูอืมโอ้แซ่บอยู่เด้อแซ่บแซ่บแซ่บนัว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 ขนอ <laughs> อืมโอ้ยผักกับเฮามีหมักเผ็ดหั่นแหละเนาะอ่านี่เนาะอ่าผักกับเฮามีหมักเผ็ดหมักถั่วใบหัวเออบ่แม่น <laughs> ผักบัวละบัวละพาหมักเผ็ดหมักถั่ว <laughs> กะปิเนาะกะปิแม่นขาดบ่ได้ละกินอันนี้นะเนาะต้องกับกะปิพี่น้องเอ้ยอืมคุยกะปิจังซี่อืมอ้าเนาะอืมหมักเผ็ดกับคุยกับกะปิอืออืมมันหลายยายห่างเส้นมันสิไข่กำลังร้อนๆเลยเนาะอืมลวกปากเลยเนาะแฟนกับบ่มีแฟนก็ได้คันเอาแฟนมาก็สิได้เสียบใส่หูดังหั้นแหล้วเนาะ <laughs> อืมโอ้เป่ามันก่อนโอ้โอ้โถโถโถแมงวันมาละไข่กะปินะอืมหมักเผ็ดเนาะพริก อืม อืม บ่มีตอนเลือดมื้อนี้โอ้ย ถั่วงอกก็หมดไปตลาด แซ่บๆ เส้นนุ่มๆ อืม อืม อ่า ผักบุ้งก็ต้มใส่น้ำแล้ว แซ่บ โอ้ยเส้นเหนียวคักเหนียวแน่ ไปยามหมู่อยู่ฝั่งไทยยามใดแม่นข้อยซื้อไปต้อนเพิ่นตลอดเด้นี่เส้นอันนี้นะ ซื้อไปให้เพิ่นต้มกินเส้นสดๆ อืม อืม หาแต่งหาแต่ง กินฮ้อนๆเป็นจังซี่นะ กินอยู่กลางนอก นอกบ้าน อืมแมงวันมันหอมกะปิ อืม มื้อนี้เป็นเด็กเส้นนะมื้อนี้น่ะ กินเส้น <laughs> อืม ทั้งกินทั้งเหงื่อย่อยเหงื่อยัง เมนูนี้อาหารนี่เป็นประจำเนาะเลิกเวียกเลิกงานเนาะคนส่วนใหญ่ก็ไปไปกินข้าวเปียก ไปกินเฟอกินข้าวเปียกใช่นะข้าวเปียกมันก็สิถูกกว่าเฟอเนาะอันข้าวเปียกนี่มันก็สิถูกกว่าก๋วยเตี๋ยวพี่น้อง เป็นเฟอมันสิแพงกว่ามันได้ใส่เครื่องแพงกว่าใส่เนื้อมันแพงเด้ อืม ตายเหงื่อข่อยหลายหลาย อาหารประจำดอก เลิกเวียกเลิกงานแล้วก็ชวนกันไปกิน <laughs> อืม เครื่องปรุงคือกันเนาะเครื่องปรุงที่ข่อยปรุงเมื่อกี้นี่นะ เราก็ต้องซิมมันก่อน ไปซิมเบิ่งน้ำซุปมันก่อน คันมันเค็มแล้วเราก็บ่ใส่ อืม อืม อ่า บางคนเขาเจ้ากินนะมันเห็ดเผ็ดๆนะบางแดงๆพอได้มันซวงวะเด้ บางเทื่อเขาเจ้าเมาค้าง โอ้เหงื่อออกเลยพี่น้อง ตาย ลมกับบัวพัดมาเย็นๆเลยเนาะ อืม ลมเย็นๆพัดมาให้ได้ท่อนหนึ่งว่ะ อืม หัวย่อยหัวหยัง <laughs> แซ่บ อืม อืม หมด เกลี้ยงเลย แซ่บ เส้นมันโอเค เส้นมัน โอ้ โดยขอบใจหลายๆเนาะสำหรับอ่าทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าแหละเนาะที่เสียสละเวลาเข้ามารับชมคลิปเนาะ โดยอ่าเป็ดก็ฝากฝังเด้อฝากกดไลค์กดติดตามเนี่ยเด้อบ่แชร์ก็อย่าดอกเนาะ